สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทางเพจ มณี channel แล้วก็ทาง YouTube มณี channel นะคะสวัสดีตอนเช้า นะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะ แอดมินนะคะก็มาที่กระท่อมของ คุณลุงนะคะ แล้วก็น้องแอนฟิลก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะนี่ ขับจักรยานเลยบอก สวัสดีครับแอนฟิล
สวัสดียายก่อน
สวัสดีก่อนลูก
สวัสดีก่อนมา
ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะลุง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้
โอ้วันฝนตกเลยเนาะเมื่อคืนนี้เนาะลุง
ครับ
มาพูดคุยหลังหวยออกเนาะ
ครับ
วันนี้มาที่กระท่อมเลย วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะวันเสาร์
วันอาทิตย์
นะคะ
วันเสาร์วันนี้เป็นวันเสาร์
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆก่อนลูก
เอา สวยๆ
ลีลาแอนฟิลลีลามากเลย
เดี๋ยว
เขาไม่สวัสดี
สวัสดีก่อนวะ
น้องดูตาฉีดยา
ไหนสวัสดีก่อนสวัสดีท่านผู้ชม FC ก่อน
เดี๋ยวถ้าไปชิดสวัสดีก่อนเอาสวัสดีสวยๆเอาสวัสดีนี่
สวยๆก่อนลูก
สวัสดีสวยๆได้ให้ถูกอีก
นี
เอ่อสวัสดีสวยๆ
หวยเมื่อกี้ให้ถูกเด้ลูกไอ้ เลข
ตาอยากเล่น
เนาะ
ครับ
เลขเมื่อกี้น้องเอ็นฟิลก็ให้ถูกนะคะ พูดในคลิปอยู่เนาะ
ครับ ครับ
เขียนให้
216ก็ได้9ก็ได้ เนาะ
เขาเขียนให้อย่างนี้ลุง612 912พูดอยู่ในคลิปบอกว่ามี
เออ ใช่ใช่
FC ถูกอยู่
ครับ
FC ก็จั
จับคู่ได้
บคู่ได้แล้วก็กลับหัวกลับหางได้ เพราะว่าตอนที่ลงไปลุงก็ยังบอกว่าให้ ถ้าเอาขึ้นก็จะเป็นเลข 6
เลข 9เลข 9เลข6
เลข 6ถ้าเอาหัว อะไรนะลงนี่แหละ ประมาณนี้เป็นเลข 9แอดมินก็
เป็นเลข 9เนาะ
บอกอยู่ว่าที่น้องเขียนให้6กลับหัว คือ 6 6 1 2แล้วก็
หัวกับหางอ่ะ
หัวขึ้นก็คือ
9
9นะคะ หัวขึ้นหัวลงประมาณนี้
ครับ
มี FC จับถูกอยู่ลุง
ครับ
ค่ะ ก็ได้โอนค่าขนมมาให้น้องอยู่
ครับก็ดีใจด้วยเนาะ
จ้า
ไปอะไรวะ
เพราะว่ามันเข้า15งวดมันก็เข้ามากเลยแต่ว่าแล้วแต่เราจับคู่เอา
จ้า15 งวดติดๆเนาะลุงเนาะ
ครับ
ค่ะ 15
มันก็เข้าแหละหลักๆมันก็เข้าแหละ
ส่วนมากแล้วน้องเอ็นพีก็จะให้จับประมาณนี้เนาะ
ครับ
ให้จับคู่เอานะคะ ให้ท่านผู้ชม FC ดูเนาะ
ครับ
ดูว่าน้องให้ยังไงก็จับทิศทางของน้องดูนะคะ
เพราะเลขแต่ละเลขมันไม่แน่นอนเนาะ
จ้าไม่มี
เด็กมันจะเขียนแบบไหนเราก็เอาตามนั่นแหละ
ตามน้อยตามมากตามเยอะเนาะแล้ว
9
ตามเยอะแล้วแต่เขาจะเขียน
แต่ เนี่ยแอนฟิลขับจักรยานนะดูจักรยานหน่อย นี่นะ เป็นอะไรอย่างนั้นน่ะ
ก็มันหนุนไม่นุชีแล้ว
จักรยาน โอ้ โอ
นุ่นมาทางนี้สิ
้ หมุนเอาหมุนออกเอาหมุนออก โอ้จักรยานตัวน้อยๆคนก็โตแล้วต้นนี่
ยืมโตแล้ว
เริ่มโตแล้วจักรยานเล็กๆเอง เนาะ
ครับ
เฮ้ยเช็ดมูกอีกอ่ะ คุยกับคุณลุงต่อนะคะ น้องเขียนให้8 0833หรือว่า0855มันไปออกเลขนาวหรือลาวหรือหน่วยลุง
ครับ
มี FC บอกอยู่
อืม
ว่าเลขน้องแอนฟิลไปเข้าไปออกลาวหรือหน่วยนี่แหละประมาณนี้นะคะตอนที่แอดมินเอาลง ตอนที่หนูเอาลงน่ะ
ครับ
แล้วก็เลขฝันของคุณลุงก็คือ
310
310ไปออกหน่วยอีก
ครับ
3ตัวโต๊ดบ่ประมาณนี้
โต๊ะถูกโต๊ะเนาะ
ออกหมดเลย แต่ว่าของน้องแอนฟิลก็มาออกไอ
21916
9 เอ้ย 6 6 612หรือว่า912
9 ครับ
ประมาณนี้เนาะ
แต่เขาเขียนในหัวลงล่างล่างกลับหัวกลับหางอะเนาะพูดง่ายๆถ้าเราคว่ำลุงก็คว่ำให้ดูแล้วถ้าเราคว่ำมันก็เป็น9
จ้ะ จ้ะ
1 219
จ้ะ
ถ้าเราเอาตรงๆก็1 216เนาะ
จ้ะ
มันก็บางคนเขาดูออกเขาก็จับได้
ไหนลุงบอกว่ามีคนพูดว่าน้องเขียนให้อ่ะ
เมื่อวันหวยออกนั่นแหละหมู่บ้านวันศุกร์เนาะ
จ้ะ
ยายแกพาไปโรงเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็แวะซื้อไอ้ขนมที่ร้านค้าติดลาดยางอ่ะ
อืม
ก็เลยยายคนขายของนั่นแหละบอกว่าเลขออกอะไรเนาะแอนฟิลเขาว่า ยายอยากถูกอ่ะไม่เคยถูกเลขเลยแกก็เลยลงจากรถไปเขียน291มันก็เหมือนที่219นั่นแหละ
619 612 9 912
มันตัวเดียวกันแต่มันไปเขียนให้แม่ค้านี่แม่นมาก291 ไม่ต้องกลับ
เออ 291 เออแต่เขียนให้เรากลับหัวกลับหาง
ตัด กลับเขียนให้ตากับยายกลับหัวกลับหางไปเขียนให้แม่ค้านี่เป๊ะ
อืม
คนเขาดูก็ซื้อถูกลังครึ่งบ้านน่ะ
เออเนาะเขาถูก
โอ้ย
ได้ยินได้ข่าวว่าถูก
บางคน300น่ะยายตริน300
บ่ อืม
เพราะว่าคนก็ไปดูยายแตะเพราะอะไรโดนหมด
จ้ะ
แกไปร้านค้าเนาะคนเขาไปร้านซื้อของก็เห็น
อืม แล้วก็ไปพัฒนาที่โรงเรียนอีกใช่ไหม
พัฒนาโรงเรียนนี่ก็เขียน
ทำความสะอาด
091 091มีคนก็ถูกเยอะเขาก็มาพูดบอกเมื่อเช้า
เออเขาก็ให้ค่าขนมอยู่เนาะ
ให้บาง
อ๋อได้ให้ค่าขนมอยู่
ครับ
โอ
เขาก็เอามาให้
้
ไอ้ตาก็ไม่รู้เนาะไปเอาแต่12 21 16 ตาตัดไม่ค่อยเป็น
<laughs> เหรอเดี๋ยวนี้ตัดไม่ค่อยเป็นว่ะตางบน้อยมั้ง
เพราะว่างบมันน้อยด้วย
อ่า
เรา
อันนี้คือทำอะไรเนี่ยซ่อมเหรอซ่อมบ่
<laughs>
ซ่อมจักรยานเหรออยากได้คันใหม่ไหมอยากได้คันใหม่ไหมลูก
อยากใช้ล้อตัวเล็ก
อยากใช้เราตัวเล็กคาตังอ่ะมันไม่มีคาตังที่
อืมไม่มีขาตั้งอืมวันนี้วันอะไรแอนฟิลไม่ได้ไปโรงเรียนฮะวันอะไรนะวันเสาร์บ่ น้องมีเซนส์ โอ้บอกถูกตลอดเลย
มีที่เบรกข้างหลังบ่ดิ
นะลุงเนาะ บอกถูกตลอดนะคะน้องแอนฟิวน้องมีเซนส์นะคะแอดมิน
ครับ
มันไม่มีที่ตั้งอ่ะมันตั้งได้ไงอ่ะ
ก็มาพูดคุยหลังหวยออก นะคะแต่คุณยายเขาถูกไหมลุง
ฟัง ถูก
ได้น้อยบ่
ได้น้อย20 บาทโดนเลขอันนะโดนถ้าเลขอันแล้วเนี่ย
อ๋อ ยายของแอนฟิลก็ได้อยู่เด้อนะคะงวดนี้นะคะแต่คุณลุงไม่ได้
อัน ยายเขาสองคนก็ถูกทั้งสองคนนั่นแหละ
อืม
ก็เขาวันไปหวยออก เขาบอกแต่เช้าเนาะ
อืม
ไอเราไอตาก็อยู่ในสวนก็ไม่รู้
จ้ะ
ว่ามันอันตัวอันเดียวกันก็ไม่ได้ ไม่ทราบก็เลยไม่ได้ซื้ออีก
อืม
ก็เลยออกมามันก็เป๊ะ
ค่ะเดี๋ยวน้อง
แล้วแต่บางจังหวะบางตอนบาง ช่วงเนาะเขาจะเขียนให้
จ้า
แม่นหรือไม่แม่นก็ บางครั้งก็วันห้อยออกมันก็แม่นเนาะ
จ้ะ
มันที่โดนเมื่อวานน่ะ
อืม
คนเขาถูกเมื่อวานก็แม่นมาก291อ่ะมีคนไปดูเยอะเขาซื้อถูก
ใช่ เยอะเลยเนาะ
ครับ
ตาจะไปอย่ามัน
อืม
แต่มาให้ตากับยายนี่แหละมัน
ล้ม
อ่ะ
<laughs> กลับหัวกลับหาง
ตาจะไปหนามันล้ม
เดี๋ยวน้องเขียนให้เมื่อไหร่แอดมินตามให้อีกเนาะ
มัน ก็ยังดี ได้รักษาไอ้
ตาจะไว้หนามันล้ม
ไว้เลขไว้
จ้ะเลขเข้าก็เดี๋ยวจะมาตามให้อีก
อย่าไว้หนาตามันล้ม
มาตามให้กับFC แฟนช่องนะคะที่รับชมอีกเนาะ
ถ้ามันออก21ตาได้อยู่921อ่ะ
อืม
ตาซื้อให้รัฐบาลอ่ะลอตเตอรี่อ่ะ921
อืม
821
อืม
แล้วก็ 612ก็
ค่ะ
ซื้อ3ใบ
มันก็มีผิดบ้างถูกบ้างอะเนาะ
ครับครับธรรมดา
จ้ะ
นะคนมันไม่มีใครแม่นขนาดนั้นหรอก
จ้ะ
ดีแล้วเขายังประกบเลขมาให้ได้อีก
ใช่ให้เราจับได้เนาะ
ครับให้เราจับได้
หกกลับหัวว่าอย่างนี้
เราก็ต้องดูอ่ะดูวิเคราะห์ดูประกบคู่ไหนคู่ไหน
ถ้าน้องให้สองตัวนี่ก็เนาะเราก็จับคู่เอาง่ายๆ
มันจะง่าย ครับสี่ตัวให้สี่ตัวเราก็จับเป็นคู่เป็นคู่
อันนี้ ค่ะแต่อันนี้น้องให้หกกลับหัวหกก็เป็นเก้าเนาะ
ครับ ครับเป็น9
หกก็เป็นเก้านะคะ
ลุงก็ความให้ดูแล้วถ้าเราความหัวขึ้นกับมันก็
รถพี่เป๊ก
จ้า
9 2 1 9
มันรถผมพี่เป๊กเลย
อืม
คนเขาตัดเอา เขาดูก็เขาอาจจะซื้อถูกมากเลย
ก็มีคน
อันนี้มันรถของพี่เป๊กถอดตะแกรงเลย
ให้ค่าขนมบ้างอยู่
ครับให้เยอะ
อันนี้มันรถของพี่เป๊กถอด
จะให้บ้างอยู่นะ
ครับครับ
ตะแกรงเลย
จะโอนมาอยู่จับ
มันมี 100 200แล้วแต่จะ
จะเละจับของน้องถูกก็โอนมาให้นะคะ
อันนี้มัน
ไปบอกเวลาประมาณ 8
รถของพี่เป๊ก เหมือนของตะแกรงเลย
น่าจะ8:10ไปบอกร้านค้าไปเขียนบอกเลยเขียนบอก
บ่ อ๋อ วันหวยออกอะนะ
นี่มันรถพี่เป๊ก
วันหวยออกกันแหละ
โอ้โห
เลยเนี่ยมันรถเป๊กเทพวะ
แม่ค้าเขาซื้อ คนไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรเขาเห็นด้วยเขาก็ซื้อถูกครึ่งบ้านอ่ะ
งวดนี้บอก FC ให้ถูกเยอะๆนะครับ
ครับ ครับ
นะครับแอนฟิว
ครับ
บอกตรงๆเด้องวดนี้เด้อ
ตาอยากไปนู่นจังอ่ะ
ไหนแอนฟิว
บอกเลขให้ถูกอีกนะ
ตาอยากไปนู่น
ไปแล้วบอกเลขถูกไหมล่ะวันนี้
บอกให้ถูกอีกเด้อ
ตากะ ขี่รถมันจะใช้ไปหรือขี่จักรยานไป
ไม่นี่ยายถามนะบอกเลขให้ถูกไหมงวดนี้
งวดนี้บอกให้ถูกอีก
ถูก
อ๋อบอกให้ถูกเลย
บอกให้ถูกเด้อ
ครั
อืม
เออครับ อืม
สามตัว
ตาก็พาหนูไปนู่นเลยวะ
ขอสามตัวนะครับงวดนี้นะ
ตาพาหนูไปนู่นเลยวะ
ใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปแหละ
<chuckles>
หนูไปคนเดียวหนูกลัวเลย
อืม
<laughs> กลัว
แต่มันไม่เห็นกลัวเลย
เขาไม่ค่อยพูด เนาะลุงเนาะ
ครับ
โตแล้ว
อ่ะเขาไม่ค่อยพูดหรอก ครับแล้วก็แล้วไม่พูดเยอะไม่พูดมาก
มัน นั่งเล่น
ไม่พูดเยอะ
ใช่
เนาะน้องแอนฟิล
คนนี้ไม่พูดเยอะ
ค่ะแต่วันนี้แอดมินก็มาตาม
ถ้าเขียนก็เขียนเลยนะ
จ้ะ
เราไม่ต้อง บอกอย่างนี้อย่างงู้นหรอกมาถึงถ้าเขาบอกว่าจะเอาอันนี้ให้ เขาจะเขียนก็
นั่นให้ก็คือจะเขียนให้เอง
ครับ
อืม
เขาจะบอกเองว่าหนูจะเขียนเลขให้ตาเขาก็
อ่ะรอเนาะ จ้ะ
ชี้นี้ชี้นู่นอย่างนี้นะเป็นต้น
ค่ะ อ่าอ่ะ
ให้เอามาแล้วปากกาเขาก็รู้แล้ว
อยู่ตรงไหนตรงไหนรู้หมด
ตา
รู้หมด ว่าอยู่นี่ตลอด เสาร์อาทิตย์
อืม ค่ะอ่ะเขียนให้เมื่อไหร่
แกชอบเขียนเลขอะเด็กคนนี้นะ
จ้ะ
อาเต้ไม่รู้จะเขียนเลขไม่หนุน
แต่เราคอยดูติดตามงวดต่อไปคอยดูเขาให้แนวทางแบบไหนเขียนแบบไหนเราก็เอาตาม
จ้ะ
ตา
เขาแบบนั้นแหละ
อาเต้มันนอนตื่นมาหลับโอ้ย
จ้ะ อ่ะ ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะในคลิปนี้เนาะ
ครับครับขอบคุณครับ
ตาอยากไป
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นู่นนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ตาอยากไปนู่น